สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาทำบั๊กในคลิปนี้เกี่ยวกับม้า ไปที่ยานพาหนะแล้วก็กดม้าที่จริงเรากดแล้ว ให้พิมพ์คำว่า เอ เอฟ เค แล้วก็กดปุ่มตัวนี้ แล้วเราก็จะบิน มาดูแบบที่สอง ให้เรากดพิมพ์คำว่าวูฟเราก็จะเต้น โอ้โห อันนี้สุดฮาเลย อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเกี่ยวกับการทำบัคม้าในเกม Roblox ในแมปมุก ในแมป Brookhaven นะครับ เราต้องขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ขออภัยที่ไม่ได้เปิดเผยเสียงของตัวเอง คือตอนนี้เนี่ย เจ็บคออยู่เนี่ย ยังพูดไม่ได้อยู่เนาะ โอเค จบจริงๆนะครับ สวัสดีครับ